ต่อมานะครับ หัวข้อที่ สิบสองจุดสี่ นะครับ เรื่องสมบัติของคลื่นนะครับ เอางี้นะครับ ก่อนที่จะพูดถึงสมบัติของคลื่นเนี่ย เราต้องมีการเขียนสัญลักษณ์นะครับ หรือว่าเขียนรูปภาพ แสดงทิศทางของคลื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาตกลงกันก่อนนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ อย่างเช่นนี่ ถ้าเกิดเราคลื่นนะครับ คลื่นผิวน้ำเนาะ ถ้าเกิดเรามองด้านข้างนะครับ นี่เราจะเขียนประมาณนี้นะครับ นี่ สมมติว่าตรงนี้เป็นแนวปกตินะครับ ที่คลื่นไม่กระเพื่อมใช่ไหม ก็กระเพื่อมขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ก็ ก็จะเหมือนกับอันนี้เรามองด้านข้างนะครับ ของ ของคลื่นจากน้ำทะเลเข้ามานะครับ แต่ทีนี้อันนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้นะครับ เหมือนเสมือนกับว่าเราเขียนแล้วเรามองด้านบน เรามองด้านบนนะครับ เหมือนกับว่าเนี่ย พอเราโยนก้อนหินลงไปในน้ำปุ๊บเห็นไหมครับ จากรูปนี้นะครับ เราก็จะเห็นน้ำเนี่ยมันกระเพื่อมนะครับ แล้วก็ลักษณะของหน้าคลื่นที่มันวิ่งออกไปเป็นวงกลมใช่ไหมนะครับ เออไอตัวเส้นๆเนี่ยนะครับ เวลาเขียนเนี่ย ไอตรงเส้นๆเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นตัวแทนของสันคลื่นนะครับ เป็นตัวแทนของส่วนที่เป็นนูนๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่า แต่แสดงว่าระยะตรงกึ่งกลางอะครับ ตรงกึ่งกลางระหว่างเส้นนูนๆเนี่ยก็คือท้องคลื่นด้วยนะครับ แต่เราไม่ได้พูดถึง ก็คือเอาง่ายๆคือว่าเหมือนกับว่าสันเอ่อเส้นหนึ่งเส้นเนี่ยก็คือเป็นคลื่นลูกหนึ่งนะครับ ที่มันออกไปนะครับ นับเป็นหนึ่งลูกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าตัวหนึ่งเส้นก็แทน แทนสันคลื่นหนึ่งอันนะครับ อันนี้ อันนี้เรามองด้านข้างของคลื่นเนาะ แต่ถ้าเกิดเรามองด้านบนเนาะ มองจากด้านบนลงมานะครับ จะมองเป็นแบบนี้ อ่า นะครับ โอเค เข้าใจสัญลักษณ์ตรงกันเนาะนะครับ ทีนี้อีกอันนึงนะครับ คือคำว่าหน้าคลื่น อัน อันนี้เป็นชุดทดลองอย่างง่ายเนาะนะครับ เวลาเราดูคลื่นนะครับ เอ่อ หลักการเนี่ย หลักการคือไอ้ตรงนี้นะครับ มันเป็นถาดใสๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำไว้นะครับ ทีเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ แล้วอันเนี้ยมันเป็นเหมือนไม้บรรทัดนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเกิดเอาไม้บรรทัดมานะครับ แล้วก็เอาไม้บรรทัดมาตีน้ำ โต๊ะ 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 เนี่ย เห็นไหมครับว่าลักษณะของรูปแบบหน้าคลื่นเนี่ย มันจะเป็น มันจะเป็นเส้นตรง แล้วก็เคลื่อนที่มาทางนี้ โอเคไหมครับ แสดงว่าทิศทางของคลื่นเนี่ย มันจะตั้งฉากกับทิศทางของหน้าคลื่นนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยเราเอาเหมือนกับเป็นแค่ก้านเล็กๆก้านหนึ่งนะครับ มาต่อนะครับ ไม่ให้ ไม่ให้ตัวไม้บรรทัดมันตกน้ำนะ เหมือนคุณเอามือไปแตะน้ำอ่ะ คุณเอามือไปแตะน้ำหรือเอาปากกาไปเคาะจุ่มน้ำทีนึงปุ๊บเนี่ย ลักษณะหน้าคลื่นที่เกิดก็จะเป็นวงกลมนะครับ แต่ก็ แต่ก็เหมือนกันเนาะ ก็คือว่าลักษณะของทิศทางของคลื่นที่แผ่ออกมาก็จะตั้งฉากกับหน้าคลื่นนะครับ โอเค ทีนี้รู้จักทิศทางของหน้าคลื่นนะ เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเกิดเป็นเคสของไอ้เจ้าคลื่นที่มันหน้าตาเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยครับ บางทีเนี่ยทิศของคลื่นเป็นแบบนี้นะ สมมุติเราเห็นงี้ ฟึบ เนี่ย ถ้าผมเขียนแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าอะไรครับ ถ้าเกิดสีแดงเนี่ยเป็นทิศของคลื่นนะครับก็เหมือนกับว่าอยู่ฝั่งเนี้ย มีการ แสดงว่ามันเป็นแบบรูปแบบนี้ถูกต้องไหมครับ ก็คือมีการเคาะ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 ปุ๊บแล้วก็หน้าคลื่นก็เป็นเส้นตรง นะครับวิ่งออกไปเห็นไหมครับสังเกตนะว่าหน้าคลื่นกับ ทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นเนี่ยมันจะตั้งฉากกัน นะครับ โอเคทีนี้เราก็จะพอพอเราเข้าใจทิศทางการเคลื่อนที่ของมันแล้วเงี้ยครับก็จะได้ อธิบายได้ง่ายนิดนึงนะครับ คลื่นเนี่ยนะครับจะมีสมบัติพื้นฐานอยู่สี่ประการด้วยกันนะครับ สมบัติการสะท้อนนะครับ นะครับสมบัติการ หักเหนะครับ สะท้อนคือ reflection นะครับ หักเหคือ refract นะครับ นะครับการแทรกสอดนะครับ interference นะครับแล้วก็เลี้ยวเบน diffraction นะครับ อันนี้เป็นสมบัติพื้นฐานของคลื่นนะครับคือจริงๆแล้วสมบัติการสะท้อนและการหักเหเนี่ยถ้าเกิดเป็นวัตถุหรือเป็นก้อนๆอนุภาคก็มีนะครับเหมือนปาลูกบอลใส่กำแพงปุ๊บ ลูกบอลก็สะท้อนกลับมาก็ก็เป็น หลักการเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการแทรกสอดหรือการเลี้ยวเบนเนี่ยเป็นสมบัติเฉพาะตัวของคลื่นเลยนะครับ อนุภาคเนี่ยจะทำไม่ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเป็นอนุภาคในระดับเล็กๆนะครับระดับอะตอมเนี่ยมันก็สามารถ ที่จะเกิดการแทรกสอดแล้วว่าการเลี้ยวเบนได้นะครับแต่ว่าโอเคละอันนี้เรายังไม่ต้องเรียนเนาะเราก็เราก็คิดในในแง่ของเชิง มหภาคนะครับหรือในเชิงใหญ่ๆนี่แล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเรียนเข้าไปลึกๆแล้วจริงๆเนี่ยเราเราจะไม่สามารถแยกนะครับสมบัติของ อนุภาคเราคลื่นได้นะครับเพราะจริงๆแล้วมันคือสิ่งเดียวกันนะครับแต่โอเคถ้าเกิดเป็นแบบเบื้องต้นอย่างนี้นะครับเราแยกได้นะครับ สำหรับการสะท้อนและการหักเหนะครับ ทั้งคลื่นและอนุภาคนะครับ สามารถแสดงสมบัตินะครับสามารถ แสดงสมบัติ ทั้งสองข้อนี้ได้นะครับ แต่สำหรับการนะครับแทรกสอด และ เลี้ยวเบนนะครับ เป็นสมบัติเฉพาะตัวนะครับ ของคลื่นเท่านั้น นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเราแยก กันอย่างเด็ดขาดชัดเจนได้แล้วกันนะครับถ้าเกิดเราศึกษาในในเชิงที่เป็น เชิงคลาสสิกนะครับก็คือเป็นแบบว่าเป็นระบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ไม่ได้มองลึกลงไปถึงระดับอะตอมหรือระดับนาโนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถแยกสมบัติของอนุภาคกับคลื่นอย่างชัดเจนได้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามา เริ่มต้นนะครับพูดถึง สมบัติต่างๆนะครับของ คลื่นนะครับทีละอันกันเลยดีกว่านะครับ งั้นเราเริ่มต้นที่สมบัติแรกของคลื่นกันนะครับก็คือ สมบัติเรื่องการสะท้อนครับ เมื่อกี้เราทราบแล้วเนาะ นะครับ เห็นไหมว่าอ่ะดูฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้คือคลื่น ที่ตกกระทบเนาะ สังเกตเห็นนะครับว่าหน้าคลื่นเป็นหน้าคลื่นเส้นตรงนะครับแล้วก็ทิศของคลื่นเนี่ย ตั้งฉากกับหน้าคลื่น เห็นไหมทิศของคลื่นนะครับ ตั้งฉากกับหน้าคลื่น ตัวนี้นะครับ incident นะครับก็คือเป็นคลื่นตกกระทบ นะครับส่วน reflect นะครับก็คือเป็นคลื่น สะท้อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้ง่ายที่สุดนะครับเราก็เขียนในรูปของรังสีแล้วกันนะครับรังสีตัวนี้นะครับ incident ray ตัวนี้นะครับก็คือเราเรียกว่ารังสีตกกระทบตัวนี้ ตัวนี้นะครับนี่เบอร์หนึ่งตรงนี้ รังสีตกกระทบ ก็คือเป็นเส้นที่แสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับแล้วก็ไอ้เส้นตัวเนี้ยก็จะมีทิศ ตั้งฉากนะครับ กับหน้าคลื่นด้วย ส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือรังสีสะท้อน นะครับ ตรงนี้นะครับเราเรียกว่าเส้นปกติ เป็นเส้นสมมุตินะครับที่ ตั้งฉากกับผิวสะท้อนนะครับเอาไว้ในการกำหนดค่ามุมตกกระทบและมุมสะท้อนนะครับเป็นเป็น indicator นะครับในการกำหนดมุมตกกระทบแล้วก็มุมสะท้อนนะครับมุมตรงนี้นี่ โอ้ไม่ใช่ต้องเลขสี่นะ มุมตรงนี้นะครับ เรียกว่ามุมตกกระทบนะครับ ส่วนมุมตรงนี้นะครับ เรียกว่ามุม สะท้อนนะครับ จากกฎการสะท้อนนะครับในกรณีที่นะครับ ในกรณีที่ผิวสะท้อนนะครับ เป็นผิวเรียบ นะครับสำหรับผิวสะท้อนเรียบนะครับ มุมตกกระทบ จะมีค่าเท่ากับมุมสะท้อนครับ อ่ะเดี๋ยวเราไล่นิยามนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับว่าอะไรคืออะไรนะครับรังสีตกกระทบคือเบอร์หนึ่งเนาะเห็นภาพไปเนาะก็คือ ก็คือรังสีของคลื่นนะครับ ที่ พุ่งเข้าตกกระทบผิวสะท้อน ส่วนรังสีสะท้อนนะครับก็คือ รังสีของคลื่นนะครับที่ สะท้อนนะครับ ออกจาก ผิวสะท้อน เส้นปกตินะครับเส้นปกติก็คือเส้นสมมุติ ที่ตั้งฉากกับผิวสะท้อนนะครับ มุมตกกระทบนะครับ คือมุมเบอร์สี่ใช่ไหมก็คือมุมระหว่างแนวรังสีตกกระทบกับเส้นปกตินะครับ นะครับส่วนมุมสะท้อนนะครับก็คือมุม นะครับ <coughs> มุมระหว่างรังสีสะท้อนนะครับกับเส้นปกติ อ่า นะครับการสะท้อนนะครับกฎการสะท้อนมีอยู่สองข้ออันนี้ในในกรอบสี่เหลี่ยมนี่คือสรุปเนาะนะครับแต่กฎการสะท้อนจริงๆมีอยู่สองข้อเนาะนะครับหนึ่ง มุมตกกระทบ จะมีค่าเท่ากับ มุมสะท้อน นะครับข้อสองนะครับ รังสีตกกระทบนะครับรังสี สะท้อนนะครับและ เส้นปกติ ต้องอยู่ในระนาบเดียวกัน แต่อันนี้มันก็เฉพาะเฉพาะกรณีที่ ผิวสะท้อนเนี่ยนะครับเป็น ผิวเรียบนะครับเพราะอย่างอย่างเช่นคลื่นนะครับเนี่ยมีคลื่นน้ำปุ๊บคลื่นน้ำวิ่งเข้ามาชนกับกำแพงอะไรเงี้ยครับมันก็สะท้อนออกไปนะครับโดยที่ว่ามุมตกกระทบกับสมมติว่ากำแพงเป็นกำแพงกั้นคลื่นเรียบๆนะครับ มุมตกกระทบมุมสะท้อนก็จะเท่ากันนะครับ อ่า อีกอันนึงนะครับ สมบัติข้อต่อไปนะครับคือสมบัติเรื่องการหักเหสะท้อนเนี่ยก็คือวิ่งเข้าไปชน แล้วก็กระเด้งกลับออกไปคือไม่ทะลุผ่าน นะแต่ถ้าเป็นการหักเห ก็คือวิ่งเข้าไปชนกับแนวรอยต่อนะครับแล้วก็ทะลุผ่านไปแต่ว่าการทะลุผ่านไปเนี่ยนะครับ มันมีเหตุ ก็คือเป็นตัวกลางคนละอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นความเร็วของคลื่นที่มันสามารถที่จะเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางคนละชนิดได้มันไม่เท่ากัน พอ ความเร็วเปลี่ยน มันก็จะส่งผลให้ความยาวคลื่นเปลี่ยนนะครับแล้วก็ทิศทางการเคลื่อนที่ก็เปลี่ยนไปด้วย นะครับอย่างเช่นรูปนี้เป็นต้น ฟึบนะครับ นะ ก็คือถ้าเกิดว่าแนวไม่เปลี่ยนก็คือต้องเป็นแนวเดิมอย่างนี้ใช่ไหม แต่เผอิญว่ามันวิ่งผ่านตัวกลางคนละตัวกันนะครับก็แนวเปลี่ยนแต่อย่างอย่างอย่างกรณีถ้าเกิดว่าคลื่นเนี่ยมันตกกระทบตั้งฉาก นะครับแนวการเคลื่อนที่อาจจะไม่เปลี่ยนครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือ ความยาวคลื่นจะเปลี่ยนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ความเร็วเปลี่ยน ความยาวคลื่นเปลี่ยนนะครับแอมพลิจูดก็เปลี่ยนเนาะเพราะพลังงานมันเปลี่ยนนะครับแต่จะมีสิ่งหนึ่งที่คงที่เสมอนะครับก็คือความถี่ครับไม่ว่าจะเกิดการเคลื่อนที่นะครับผ่านตัวแปรเอ่อผ่านตัวกลางกี่ประเภทก็ตามนะครับความถี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของแหล่งกำเนิดที่ที่ปล่อยคลื่นออกมานะครับมันไม่เกี่ยวกับตัวกลาง นะครับเพราะฉะนั้น keyword สำคัญของการหักเหก็คือว่า มันเกิดจากการที่คลื่นเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางคนละชนิดกันนะครับแล้วก็จะส่งผลให้ ความเร็ว ความยาวคลื่นนะครับแล้วก็ แอมพลิจูดของคลื่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยที่ว่าความถี่ของคลื่นเนี่ย ยังคงเดิมอยู่ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมสรุปตรงนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับสรุปตรงนี้ให้จะได้จดลงไปในกรอบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวสรุปเป็นข้อแล้วกันนะครับ อ่ะข้อหนึ่งก่อนนะฮะ เมื่อคลื่นนะครับผม เคลื่อนที่ ผ่าน จาก ตัวกลางหนึ่งนะครับ ไปยังอีกตัวกลางหนึ่ง ซึ่งมีความหนาแน่นนะครับ ไม่เท่ากัน จะทำให้ความเร็ว ความยาวคลื่นและ แอมพลิจูดของคลื่นนะครับเปลี่ยนไป แต่ ความถี่ของคลื่น คงเดิมนะครับนี่อันนี้สำคัญมากนะ ต่อมาครับอีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นกรณีตั้งฉากนะครับ ถ้าคลื่นนะครับ ตกกระทบ ตั้งฉากกับแนวรอยต่อนะครับ คลื่นจะเคลื่อนที่ในทิศทางเดิมครับ ตามรูปซ้ายมือเลยเนาะนะครับ แต่ ถ้าคลื่นนะครับ ตกกระทบ ทำมุมใดๆกับแนวรอยต่อนะครับ จะเกิดการ หักเห คือรูปขวามือครับ ซึ่งไอการหักเหที่ว่าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นตามรูปนี้นะครับคุณสังเกตว่าจากรูปนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมุมตกกระทบเนี่ยมันใหญ่กว่ามุม หักเหใช่ไหม ซึ่งไม่แน่นะครับบางทีมุมตกกระทบเนี่ยอาจจะเล็กกว่ามุมหักเหก็ได้นะครับแล้วแต่กรณีนะครับว่ามันเกิดจากการเคลื่อนที่จากตัวกลางชนิดไหนนะครับไปตัวกลางชนิดไหน อ่าทีนี้เดี๋ยวดูนิยามศัพท์การหักเหนิดนึงจริงๆแล้วก็ดูกันตรงนี้ก็รู้แล้วเนาะนะครับ อันนี้รังสีตกกระทบเนาะอันนี้ชัดเจนนะครับอันนี้รังสีหักเหนะครับเส้นปกติเหมือนเดิมเนาะเป็นเส้นสมมุตินะครับที่ตั้งฉากกับแนวรอยต่อ สิ่งที่เหมือนกันนะครับจะเป็นมุมตกกระทบมุมหักเหมุมสะท้อนนะครับมันต้องทำกับ เส้นปกติเท่านั้นนะครับบางทีมันมีมุมแบบแบบนี้โผล่ขึ้นมานี่อันนี้ไม่ใช่นะ นะครับต้องดูให้ดีต้องระวังนะครับจะเป็นมุมอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องเป็นมุมที่ทำระหว่างแนวรังสีกับเส้นปกติเท่านั้น นะครับ อ่ะโอเคเรามาเขียนนิยามกันนิดหนึ่งนะครับตรงนี้เขียนผิดนะครับแก้นิดหนึ่ง เพราะตอนนี้เปลี่ยนเรื่องแล้วนะครับตรงนี้ต้องเป็นหักเหนะ ตกลงนะครับรังสีตกกระทบคืออะไรนะครับก็คือ รังสีของคลื่นนะครับ รังสีตกกระทบก็คือรังสีของคลื่นนะครับที่ พุ่งเข้าตกกระทบแนวรอยต่อนะครับ ส่วนรังสีหักเหนะครับก็คือ รังสีของคลื่นนะครับ ที่ทะลุนะครับ เข้าไปในตัวกลางที่สองนะครับ เหมือนเดิมนะครับเส้นปกติคืออะไรนะครับเส้นปกติก็คือเส้นสมมุติ ที่ลากตั้งฉากกับแนว รอยต่อนะครับ แล้วก็มุมตกกระทบเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกนะครับมุมต้องทำระหว่างแนวรังสีกับเส้นปกติเท่านั้นนะครับ มุมตกกระทบก็คือมุม มุมระหว่างรังสีตกกระทบนะครับ กับเส้น ปกตินะครับในทำนองเดียวกันนะครับมุมหักเหนะครับก็คือ ก็คือมุมระหว่างรังสีหักเหครับ กับเส้นปกติ ทีนี้เวลาคำนวณ สูตรนะครับที่เราใช้ในการคำนวณนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการหักเหนะครับมีอยู่สูตรมีชุดเดียวเองนะครับ สมการชุดนี้นะครับเราเรียกว่ากฎของสเนลนะครับ นะครับชุดสมการนี้เขียนว่าอย่างนี้ครับ ไซน์ธีต้าหนึ่งนะครับส่วนไซน์ธีต้าสองนะครับเท่ากับ วี หนึ่งส่วน วี สองเท่ากับ แลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสองเท่ากับ เอ็น สองส่วนด้วย เอ็น หนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเราอันนี้ไม่ตกไม่ตั้งฉากเนาะ นะครับ เมื่อซีต้าไม่เท่ากับเก้าสิบองศาก่อนนะครับ เอาง่ายๆนะครับเลขหนึ่งเนี่ยคือตัวกลางที่หนึ่ง นะครับเลขสองก็คือตัวกลางที่สอง เพราะฉะนั้นนะครับซีต้าหนึ่งเนี่ยมันก็คือมุมตกกระทบ นะครับ ซีต้าสองนะครับก็คือมุมหักเห อ่า วี หนึ่งนะครับกับ วี สองก็คือ ความเร็วคลื่นแหละนะครับ แต่เป็นความเร็วคลื่นใน ตัวกลางที่ หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งไปสองเนาะ นะครับ แลมด้าหนึ่งกับแลมด้าสองก็คือ ความยาวคลื่นนะครับ ใน ตัวกลางที่หนึ่งกับสองตามลำดับเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ เอ็น หนึ่งกับ เอ็น สองนะครับอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าแต่ว่าก็มันมันเป็นชุดสมการเดียวกันนะครับเขาเรียกดัชนีหักเหส่วนมากดัชนีหักเหเราจะใช้กับเรื่องแสงมากกว่านะครับ เอ็น หนึ่งกับ เอ็น สองนะครับก็คือ ดัชนีหักเหนะครับในตัวกลาง ที่หนึ่งกับสอง ฉะนั้นหลักๆเนี่ยคือเราเราอ่านโจทย์แล้วดูให้เคลียร์ก่อนว่า คลื่นเนี่ยเดินทางจากไหนไปไหนอะไรเป็นหนึ่งอะไรเป็นสองนะครับเราจะได้แทนค่าในสูตรได้ถูก นะแล้วเราก็แล้วแต่ว่าโจทย์ให้อะไรและโจทย์ถามอะไรนะครับก็เรียกจับคู่กัน นะครับ โอเค แต่ส่วนมากถ้าเกิดเป็นคลื่นน้ำเนี่ยนะครับ เวลาคำคำว่าคลื่นเนี่ยเคลื่อนที่ไปในตัวกลางคนละชนิดกันนะมันก็คือน้ำเหมือนกันแหละแต่ว่า โดยปกติแล้วนะครับน้ำนะคลื่นน้ำเนี่ยนะครับเวลาเขาเดินทางเนี่ยน้ำลึกกับน้ำตื้นเนี่ยนะครับเขาเดินทางด้วยความเร็วที่ไม่เท่ากัน นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย คลื่นที่เคลื่อนที่ในน้ำตื้นนะครับก็จะช้า คลื่นขบวนเดียวกันเนาะตอนแรกถ้าเกิดว่าวิ่งมาในน้ำลึกนะครับก็จะมีความเร็วค่าหนึ่งใช่ไหมครับพอยิ่งเข้าใกล้ฝั่งนะครับ ซึ่งน้ำมันตื้นขึ้นนะครับคลื่นก็จะเคลื่อนที่ช้าลงช้าลงเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นเราเราจะถือว่าทั้งน้ำลึกและน้ำตื้นเนี่ยเป็นตัวกลางคนละชนิดกัน นะครับเอาโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่า เอาเริ่มต้นนะครับที่ ตัวอย่างที่เก้านะครับ เขาบอกว่าถ้าคลื่นน้ำนะครับเคลื่อนที่ผ่านจากเขตน้ำลึกมายังเขตน้ำตื้นนะครับทำให้ค่าความยาวคลื่นลดลงครึ่งหนึ่ง จงหาอัตราส่วนของความเร็วของคลื่นในน้ำลึกต่ออัตราเร็วของคลื่นในน้ำตื้น อันนี้เราสเก็ตภาพให้เราเข้าใจ โจทย์จริงๆก่อนนะครับว่า มันยังไง สมมติเป็นแบบนี้นะครับฟืบ เขาบอกว่าคลื่นเคลื่อนที่จากไหนนะครับ จากน้ำลึกไปไหนครับ ไปน้ำตื้น สมมติน้ำลึกก็เป็นเลขหนึ่งเนาะ นะครับเคลื่อนที่จากหนึ่งมาสอง นะครับ ตามที่โจทย์บอกคือว่าจากน้ำลึกไปน้ำตื้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อ่ะอันนี้แลมด้าหนึ่ง อันนี้แลมด้าสอง อันนี้ วี หนึ่ง อันนี้ วี สอง นะครับเพราะฉะนั้นจากกฎของสเนลดูก่อนนะครับกฎของสเนลเนาะเห็นไหม มีทั้ง v และแลมด้าใช่ไหมครับเราก็เลือกจับคู่แค่ v กับแลมด้าใช่ไหมครับเอาละเขียนเลยนะครับ จาก วี หนึ่ง ส่วน วี สอง เท่ากับ แลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสองโจทย์เขาต้องการหาอะไรอยู่แล้วครับ อัตราส่วนความเร็วในน้ำลึกต่อน้ำตื้น ก็แสดงว่าจริงๆแล้วว่าโจทย์เราต้องการหา วี หนึ่ง ส่วน วี สอง อยู่แล้ว ใช่ไหมครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ ทีนี้เนี่ย ออลองดูก่อนนะครับ โจทย์เขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่าถ้าคลื่นเนี่ยเคลื่อนที่จากเขตน้ำลึกไปน้ำตื้นทำให้ความยาวคลื่นลดลงครึ่งหนึ่ง แสดงว่ามาเขียนให้ดีๆก่อน แสดงว่าถ้าเกิดว่าผมกำหนดนะครับ ให้แลมด้าหนึ่งมีค่าเท่ากับแลมด้า แสดงว่าผมก็สามารถกำหนดได้ว่าแลมด้าสองมีค่าเท่ากับ แลมด้าส่วนสองถูกต้องไหมเพราะเข้ามาในน้ำตื้นแล้ว แลมด้ามันลดลง ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ แทนค่าเลย แลมด้าหนึ่งก็คือแลมด้าแลมด้าสองก็คือ แลมด้าส่วน สองเพราะฉะนั้นผมก็ได้ว่า วี หนึ่ง ส่วน วี สอง มีค่าเท่ากับแลมด้าคูณสอง ส่วนด้วยแลมด้าตัดชึบชึบหรือมีค่าเท่ากับ สอง นั่นเองนะครับ แสดงว่าอัตราส่วนระหว่างความเร็วในน้ำลึกต่อน้ำตื้นมีค่าเท่ากับสองนั่นเอง คือตรงนี้ผมบอกแล้วใช่ไหมฮะว่าเนี่ยในทางทฤษฎีสมมติอันนี้เป็น อันนี้แล้วกัน นะครับ ลักษณะของคลื่นที่เข้ามาเนี่ย ตรงนี้ลึกใช่ไหม ตรงนี้ตื้นใช่ไหมครับอ่าในส่วนที่เป็นน้ำลึกเนี่ย ความเร็วจะมากนะ แต่ส่วนที่เป็นน้ำตื้นนะครับเหมือนกับมันตื้นอ่ะมันก็จะมีตะกอนมีนู่นมีนี่เต็มไปหมดเลยนะครับคลื่นก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วน้อย นะครับมันก็คือเหมือนกับว่าการเปลี่ยนเขตของ น้ำลึกน้ำตื้นอ่ะก็คือเหมือนเป็นการเปลี่ยนตัวกลางคนละตัวกันแล้ว นะครับ อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ